ไปต่อกันที่รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ลงพื้นที่ขับเคลื่อนการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะ นายชัยพัฒน์พันวัฒนสกุลรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้มอบนโยบายการขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้และรับฟังปัญหาในการทำงานของสถาบันการศึกษาและพัฒนาต่อเนื่องสิรินธร โดยมีนายคมกฤษอภิชัยสรพันธ์ผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาและพัฒนาต่อเนื่องสิรินธร นายชินกรคะอังกุผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครราชสีมาครูและบุคลากรให้การต้อนรับ หลังจากนั้นลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีและศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาและให้กำลังใจบุคลากรในการปฏิบัติงาน สำหรับทางด้านนายเอกราชชวีวัฒน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมห้องสมุดประชาชนจังหวัดสุรินทร์พร้อมมอบแนวทางการปฏิบัติงานณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสุรินทร์และห้องสมุดประชาชนอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์โดยมีดร.ปัญญาศาสตราผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากรในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุรินทร์ให้การต้อนรับค่ะ